สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ ลุงตีครับผมนะครับท่านผู้ชมนะ ทางช่องพดกับมาอีกนักวานมาทำไมมาทำไมเป็นไงหัวลานเถิกด้วยเนาะ มา
ขี่รถนั่งกับท่านล้อกันหน่อยบางอันเกียบล่ม
เก็บร่ม
แมน
นี่ยัง
ขี่มาล้อมาก้อนตามน้องอามอยู่กับเกียบว่าท่าน
จับรถตรงสีนึกว่าผู้เบานึกว่าผู้เบาไทยบ้านบ้านไหนปาดเท่เลยว่ะท่านผู้ชม
โอ้ย ความลับมันจะโดนเหรอท่านผู้ชม
เอามาไหน
เก็บความลับมันจะโดนขี่รถตากล่มมากในหัวล้านบัดนี้โอ้ยเบิดเลยบัดนี้หัวล้านแล้วนะ
ไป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 มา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 ท่านผู้ชมครับผมนะครับ วันนี้มาหาลุงตี คือเก่า นะครับผม ไปสาย
อันงวดบ้าง
โอ้ลุงเรากอเองเลยครับผมท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย เราเห็ดเองเลยเด้เห็ดเองเลยเด้
แล้วล่ะ
เรียกแล้วเนาะ <laughs> ลุงตีสวัสดีครับผม
เบิดปูนแล้ว นี่เดียว
สวัสดีครับ โอ้ คือบ่ได้เนาะมือที่แล้วนี่เป็นยังไงมายังไง
หกหก มันมาหกกับหาอยู่แม่นบ่
เออมามีเฮ้งวดยังออกบางหัน012กับ ออก012
กับ
สองตัวยังอ่ะลืมเลยท่านผู้ชม
012นี่
06
กับ06เออมีหกอยู่มันหกหกมันมา
มี6
012นี่แม่ยายบุญพิงถือคักๆของแม่ยายบุญพิงนี่ถือคักๆเต็มๆได้ 012นี่
แม่นบ่โอ้ อืม
นั่งคุยกันกันนะ
อืม อันนั้นคุยกันอ่ะ
อัน
จับเข้าคุยกัน
งวดบังหันนี่
ผมว่ามันอาจารย์ถือเต็ม
งวดบังหันนี่ เรียกปูบ่เข้าเนาะเรียกปูตี
อืม
แต่ว่างวดบังหันบนคือที่เอาเส้นไหวเนาะ
อืม
ว่าหาจังเอา หามันขังได้ล่ะ
เออ
อืม
ว่างั้นอาจารย์ก็หนักอยู่เด้อลุงตี
012 แม่ยายบุญพิงแล้วถือ500คูณ500อยู่
อืม
เออ
แต่ว่าทูบนี่บ่จุดดอกเนาะทูบ
บ่
<laughs>
เพราะว่า
โอ้ยอะไรเนี่ยมา
มันก็อาจสิแม่นอยู่เด้อาจารย์ถ้ามันมาหลายงวดมัน
เห็นบ่
อืม
อาจารย์ก็ห่างๆผมเนี่ยเด้อ
อืม
ช่วงนี้เด้อ
ห่างๆแนวใด
หางบอกว่า
แบบว่ามันสิตามดาวเพดานมันสิบ่ลง
อ๋อตามดาวเพดาน
เออ
โอ
โอ้มีดาว้เพดานด้วยนี่
คือปูตีนี่ตามดาวเพดานวะ
เออ ครับ พญานาคเราสั่งรู้เลยเราก็เมื่อยบ่ล่ะ
โอ
บ้ัดที่นี่มันสิตามดาวเพดานเด้บัดนี้อาจารย์ก็สิ
อา
โอ
ห่างๆไป
ลุงตี
้เจ้าเพดานนี่ผมบ่ได้ยินมาโดนแต่ได้ยินแต่
ไอ้ น้ำกับนมนี่อยู่ไทยละรถอยู่ดูบามแปลวไม่นะไว้เดี๋ยวมาให้เล่า
อืม ดูไหน
อันไหน
อยู่ถ้าอยู่บ่อรถนุ่มบาม
บ่รถบ่เดี๋ยวผมไปเอามาให้
อหย่างนะกวน
เอามาเบิดเลยอยู่หั่น
ตามดาวเพดาน อืม
เพราะว่า พญานาคนี่ช่วงนี้มันสิเป็นอันระหว่าง
อืม
เข้าพรรษานี่เด้
อืม
พญานาคเพราะว่าเพิ่นสร้างมาเบิดปีอาจารย์ไปเด้
สรุปแล้วนี่บ่นั่นฟังบ่ครับ พญานาคตามดาวพิดาน โอ้
เล่าสร้างมาสมบุกสมบันเล่าก็สิเข้าพรรษานี่แหล้ว เล่าก็สิอยากจำศีล เป็นจังซั่นอยู่ได้ดวงพญานาคพญานาคสร้างเมียง จักหน่อยก็ว่าเข้าพรรษาแล้วนี่มันเดือนพฤษภาแล้วบ่แม่นมันสิเบิดแล้วบ่เดือน6แล้วเด้อาจารย์
อืม
จักหน่อยบอกว่าเล่าเพิ่นปฏิสละไปเข้าโบสถ์เข้าหยังไปซั่นเด้บัด
อืม
อาจารย์ลองเป็นรูปสีสิไปอันเบิ่งอัน KFC ทางอื่นเบิ่งตืมๆเบิ่งก่อนเด้อ
อืม
นี่ไง มันอาจสิพิสดารอยู่เด้
อันนี้นี่
คันอาจารย์เชื่อผมนี่มันสิเป็นอยู่เด้นี่
แต่ว่างวด
ครับผมตามดาวไปแดนบ่อ๋อ
บางหันนั่น ปูตีเราให้พลาดบัดที่นี่สิให้เรามาแก้มือก็เลยมีของมาเส้นไหว้เรานี่
อืม
สาธุเจริญ KFC
เส้นไหว้เราแต่ว่า
อืม
ถูกบ่จุดเนาะ
บ่ต้องจุดหรอก
หาไอ้
ขันหาก็บ่เอาเนาะ
เฮ้ย
เอาบ่
งวดฮะ
งวดหน้านี่เลขออกตรงกับวันที่เท่าไหร่วะ
งวดนี้
มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะอาจารย์
ครับ
มันก็เฮ็ดเวียกถ้าได้เฮ็ดเวียกบ่ได้ 21บ่
วันนี้ 21มื้อนี้21
ครับผม ปูตีว่างวด
วันว่า
วัน
เดื
พุธ
อนต่อไปมีจักมื้อพฤษภาคม31บ่แม่นบ่
31ถึง30
อ่า เดือนต่อไปกับมี30มือครับ
30มื้อ
30บ่
ครับ
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มื้อนี้วันพุธบ่
เนี่ยบ่
มื้อนี้วันเสาร์ครับ
จำซอยกันเนี่ย วันหยังมื้อนี่ วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์จันทร์ เลขมี อยู่เด้อาจารย์
ว่ามา
มีคักๆเลย มี7
มีเจ็ด
มี2
มีเจ็ดมีสอง
มี1
มีเจ็ดมีสอง
เอาตัวเดียวโดดๆได้ดิ
อ้าวเอาคือตัวหยัง
721อาจารย์
721
โอ้หลุดออกมาจนได้ท่านผู้ชม721ครับ
อืม
721เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเลขกำลังอันสิแข็งก็บ่แข็งสิอ่อนก็บ่อ่อนเนี่ย
อืม
721สิแข็งก็
เจ็ด
ครับ
บ่แข็งสิอ่อนก็บ่อ่อน
พ่อ
ครับผมแล้วแต่อาจารย์ที่คัดค้านเด้
721อันนี้เขาส่งเสริมบ่
ส่งเสริมครับ
ส่งเสริม
ส่งเสริมทั้งลอตเตอรี่เลยทั้งปิงปองทั้งหวยรายวันเลย
อืม
บางที่มันเปลี่ยนสลับกันไปออกหวยปิงปองก็มีเลยอาจารย์
แม่งหยังส่งเสริมอยู่นี่
อันประเภทอันเขามีรายวันบ่แม่นบ่
อ๋อ
แมนแมนแมน
ธกสอีหยังก็คือธกสนี่เศร้าส่งเสริมหรอ
อัน ธกส.เขาก็ส่งเสริมแต่ว่าหาตั้งแต่เขาสลับกับหัวปิงปองจังซี่แหม
ส่งเสริม
โอ
อืม
มั้นพันบัดผมบอกกันเขาเพิ่นเอาไปซื้อหัวปิงปองมันออก จังซี่นะเผื่อมันไปออกลอตเตอรี่จังซี่แหม
อืม
จังผมบอกอาจารย์บัดนี้ มันก็ไปออกหัวปิงปองแล้วบัดนี้ไปเผื่อมันไปออกหัวใหญ่พุ่นบัด มันสลับกันลงหลังอยู่จังซี่เลขกำลังมันอ่อนอยู่เด้อาจารย์
อืม
พญานาคตำดาวพิดานติ
อืม
ครับ
หัวก็ได้ยินนี่แหละ
พญานาค
อืม
โอ้กำลังได้ยิน
อ่อนแห้งนี่
โอ
มันก็ก้องลงที่ตัว คันยกหัวขึ้นก็ยกบ่ไหวมันบ่เฮ็ดเวียกไง
อืม
ก็เลยตำดาวพิดาน
อืม
ก็เลยตำดาวเพดานไว้ลงมาอยู่จังซี่แล้ว
อื
ตามไปตามมาก็เลยนี่ละ
ครับ
กับว่าเขานี่ละ
อืม
ครับ
721นี่ละ
721เวลาถ้าอาจารย์สิพิจารณาสิ นั่นให้แก่ท่านผู้ชมเด้ เพราะว่าการผมบอกถือเขามาหลายงวดแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืมครับ
เนี่ยอยู่ปูตีนี่บนธรรมดาเด้แต่ว่างวดบางหันพลาดเพราะว่าที่หลังนี่คันงวดนี่เขาอีกดิ
อืม
ของเส้นวายนี่หลายคน
อืม
ขอบคุณครับ
ครับผม
หลายคน
ครับผมเอาขอย้ำอีกทีหนึ่ง
721เด้อครับท่านผู้ชม KFC ทั้ง
นักกวน 721
ทุกท่าน
721
721เพราะว่ามัน คันมันผิดมันก็สิเป็น271จังซี่
เห็นบ่
อืม
พอเว้าถือบ่
ว่า
เก็ด
อืม
ติดทุกสาร
อืม
โอ้ติดอีหลี
ยันสารปูตี
แม่น
77721นี่เผลอๆนี่มันก็สิเป็น271จัง
อืม
หรือ172นี่มันโตดเอาแน่นอนเด้อ
ครับ
เป็นไปได้
อาจารย์
อื
ครับ โตดเอา
มท่านผู้ชมนะครับ
คันมันพอลอตเตอรี่เป็นรูปสีเมียนเนี่ยดึงดูดอาจารย์ก็ ซื้อไว้เนี่ย
อืม
แต่แม่นตัวอาจารย์เนี่ยคันอาจารย์ซื้อเองซื้อหลายมันสิกลายเป็นว่าคัดลาภเจ้าของคัด
ครับ
ครับผม
เว้าไปไหนมันก็บ่ลืมว่าพญานาค ตำดาวพิดานแต่ว่า อย่างอื่นต่ำมีบ่อย่างอื่นต่ำนอกจากพญานาคแล้วที่ว่าตำดาวพิดานนี่มีบ่
<laughs> อืม
อย่างอื่น
เล่าสั่งหลายเล่าก็สิเมื่อยล้าแม่นบ่ล่ะจักหน่อยเล่าก็สิแบบว่าเล่าสิสลาแล้วเล่าก็สิเข้าจำศีลเด้
อืม
โอ้
อืม
กัน เผลอๆจิตเล่ามันก็บ่ค่อยตรงปานใดเด้
เพราะว่าเราตำดาวพิดาน
ครับ
ครับผม
อืม
แต่เก่าตามดาวเพดานนี่ยินแต่ว่าผู้บ่าวผู้สาวสิไปขอกันอย่าฟ้าวมาตอนมันฮ้อนมัน
เออ
อืม
ติดตามดาวเพดาน
เออ
สิไปสู้ขอกันเนาะ
อืม
ครับผม
แม่นสิไปสู่ขอกัน
อืม
สิไปไสก็เป็นรูปว่าสิได้เวลาสิเข้าพรรษาจังสิพญานาคเราก็
แม่น
ต้องพิจารณามันก็ว่า
ครับ
จิตเรามันอ่อนล้าแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้พอแต่จิตเดือนนี้เดือนพฤษภาคมนี่มันมักเป็นอยู่เด้
อืม
คันพญานาคเราสิสละกายหยาบนะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราก็เราออกมาอยู่โลกมนุษย์นี่เราออกมาสร้างโลกมนุษย์เด้พญานาคนี่ก็เราสิได้เป็นฉายาหรือพญานาคเป็นนักบุญ
อืม
น้องชายข่อยแต่งงานกับตำดาวพิดาน
อืม
บ่ได้แห่ไปตามทางเด้
อืม
อืม
แห่ลัดสวนไป
อืม
ว่าที่นี่ เจ้าบ่าวแห่ไปหาเจ้าสาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮอดเฮือนเจ้าสาวพอดีหิ้วนั่น
<laughs>
น้อง
เออลงหิ้วฮอดเฮือนเจ้าสาวพอดี
น้องชายอาจารย์นี่
อืม
คืออาจารย์นี่บ่ ผมเห็นว่ามันอันผัวมันยอมนี่คืออาจารย์นี่ล่ะ
ไหน ที่
อืม
ผู้หนึ่ง
บ่แม่น ก็น้องชายเฮาแบบเจ้านี่
หาว่า
โอ้อาจารย์เจ้านี่บ่
อืม
ครับโอ้
อ่ะ เอาสิว่าผู้ตีเอาลุงตีนะครับผมเอาสิละบัดที่นี่กะคือขอย้ำอีกทีหนึ่งนะจักเปอร์เซ็นต์ งวดนี้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
100%เต็ม
100% เต็ม
100% ปาโท
100%
ปาดโทปาดโ
100%
พฤษภาคมนี่
เออ
ท
ชื่อตัวเอาเด้อครับ
ครับผม
คันชื่อคันพอลอตเตอรี่ก็ ชื่อเอา
หนักไปทางลอตเตอรี่โอ้นะครับผมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นักไปทางลอตเตอรี่ เราอาจารย์มีความคิดเห็นอะไรจังไดบ่ล่ะครับ
ความคิดเห็นอยู่
ครับ
อืม
นี่ล่ะเลขไทยแล้ววันที่หนึ่ง
อืม
เจ้าให้นี่ล่ะ
เอาตัวได้เด้อครับเด้อ
ครับผม อืม
KFC ทุกท่านก็ขอให้โชคดี
ครับ
อาจารย์เล่ากับว่าเป็น721หรือ271
ครับ
172
อืม
ขันงวดนี้เขางวดหน้าก็เจ้าสิได้เห็น KFC ตัวจริง
อืม ครับผม เนาะ
เออเจ้าสิเดี๋ยวฮู้เออเดี๋ยวสิพามานี่อะไรจัก
KFC
โอเคนั่นนะควร
สามกล่อง
อืม
นะวะเนาะ
จังใดก็ขอบคุณลุงตีหลายๆเด้อที่มา
ขอบคุณไปหลายลุงตีหลายนะครับผมนะครับ
ครับ
มอบเป็น
ผมนะ
ขอบคุณครับ
บอกเลขเด็ดเป็นแนวทางในงวดของวันที่1มิถุนายนปี2565 ก็ขออวยพรให้ลุงตีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผม แม่นครับ แม่น
เรากำลังสร้างบ้านใหม่ เดี๋ยว
<laughs>
ถ้างวดนี้เขาวิหลี
อะไรดี
อาจสิมีความโชคดีเขามาหาลุงตีอยู่
แม่น ลุง
บ่หน่อยก็หลาย
ครับผม
มันก็อาจสิ
แม่นครับผม
มีแนวเป็นอยู่เด้ออาจารย์
แม่นอยู่ครับอืม
นี่ เจ้าที่โชคดี
ห้า
นี่อันนึง อาจารย์สังเกตบ่
อืม
อะไร
นี่
โอ้
อืม
เป็นหูอยู่นี่
เห็นหูป่ะ
ได้
แต่ก่อนมันเป็นภูเขาหน่อยว่าแม่นบ่
ภูเขาหน่อย อ๋อ อ๋อมังนี้นะ
อ๋อเป็นจอมปลวก
อ๋อจอมปลวกมังนี้แล้วนี่
เจ้า
แม่น
ปลวกเป็น
อ๋อ
เอา ไป
นะเอาตำนี้นะพอนะครับผมลูกดี
ตอนนี้ละได้เวลาไป
เด้อลุงตีขอบคุณ
ทุกท่านขอบคุณ
เอา
หลายๆเด้
หลายๆครับ
ครับผมนะครับโชคดีโชคดีนะลูกดีนะ
อสาธุ
งวดนี้มันใจยัก100%ป่ะ
ครับผม
ใจ 100%ได้
เออ
100%
งวด
นะครับผมเนาะเอาโอเคครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมและอาร์มพลชาแนลนะครับผมนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับเฮงเลยครับผม
ครับน้องอามไป
กับตำดาวเพดานครับผม